สวัสดีครับผมวันนี้ บรรยากาศ ร่มรื่นลม หนาวครับ วันนี้ มีนกไม้ ไม้ชมครับพี่น้อง นกไม้หรือครับไม่แม่นนกเก่าเลย นกบ่ทันถึงส้นไอ้ ส้นเดือนดำ นกได้ สามอาทิตย์ สามอาทิตย์คือเดือนหนึ่งอะครับประมาณนี้ครับ เขาเจ้าขายให้ ไปซื้อมาสองร้อยครับ มันอยู่หอดบ้านได้บ่กี่ ประมาณอาทิตย์นึงครับ ผมเห็นนั้นไอ้ นั่นก็เลยลองจดคู่เบิ่ง คู่เสยครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นนกต่อครับนกต่อแบบจังไดบุ ว่าได้เฉลย สี่ห้าตัวแล้ว แต่เอาไปลองเบิ่งเทื่อแรกชั่วโมงหนึ่งบ่ขันจักคำครับนี่ อยากคำคู่คำ เดี๋ยวมันมีคาล้มจงไว้ก่อนครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ สองกุกเสียงไงมีอ่าง สองสามคำว่าซั่นว่า ตัวนี้นะครับ ลายงามก็เลยได้เอาไว้ ตัวนั้นซื้อมาแพงครับตัวนั้น พันกว่าบาท เอามาชมนกไม้ครับพี่น้อง เขาเจ้าขายให้ว่ามันแคะอาสันว่า ผมไปเบิ่งลายเบิ่งหยังแล้วมันเข้าตานะครับ หน้าปีกปลายปีกแตกงามดีครับปลายปีกแตกงามดีดี เป็นนกสองกุกเต็มครับ เสียงกลาง เห็นลักษณะเข้าท่าก็เลย เลยซื้อเพิ่นมา ว่าจะให้เพิ่นร้อยหนึ่งเพิ่นขอสองร้อยครับ <laughs> เอาสองกับสองกันครับ เอามาได้อาทิตย์เดียวครับพี่น้องจดคู่เสย เอาผมมีคู่อยู่เบิ่งครับพี่น้องตัวนี้คู่บ่นี่ นี่ดิ้นครับแคะคัก ตัวนี้ว่าคู่เอา อาศัยว่า แต่เบิ่งตัวบนคู่เอาพี่น้องอุ้ย โอ้ ติด อันนี้คือนกไม้นะครับ มันอยู่นำผมเลยสองอาทิตย์กว่านี่นะครับกันนาว่า สองอาทิตย์ นกตัวนี้คือเขาต่อมาได้ประมาณเดือนหนึ่งครับนกตัวนี้ ผมยังแปลกใจครับว่านกยังทำไมนั่นไว้แท้ปะ ตอนนี้ เหียก ทั้งขัน ขึ้นไว้ครับนกตัวนี้เดี๋ยวผมเนี่ยเบิ้งไล่หน่อยครับพี่น้อง ข้าเจ้า บ่มักว่ามันแคะซั่นว่า ผมไปเบิ่งมาเบิ่งลวดลายเบิ่งหยังแล้วเอ๊ะมันเข้าตาตัววะ ก็เลยซื้อมาครับ สนับปีกแตกงามดีดีครับพี่น้องชัดเจนมากเลย แหวกออกแหวกออกแบบธรรมชาติเลยครับ สอมันดำดี เบิ่งนิ้วตีนเบิ่งแข้งแล้วมัน เป็นตาเป็นนกต่อครับตัวนี้เพิ่นบอกว่ามันเฮ็ดดีดีซั่นว่าเพิ่นต่อมาได้นกตัวนี้ ก็เลย ซื้อมาแล้วครับ ในราคาสองร้อยบาทครับนกไม้นะครับบ่แม่นนก ไอ้อายุเด้ นกหัวแต่ได้เดือนเดียวเนี่ยครับ เพื่ออาจจะบ่ถึงซ้ำ เบิ่งลวดลายเบิ่งครับพี่น้อง มันบ่มีคลิปลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับ มีแต่นกไม้ พุ่นครับ มื้อเช้าเหียกคู่เหียกคู่ดีดีครับเนี่ย เหียกเราคู่เหียกเราคู่ มันเป็นนกต่อเขาเขาว่า ต่อได้ นำเจ้าของคนแรกเขาว่าต่อได้สามตัว คนใหม่ต่อได้สองตัววางสิ เป็นห้าตัวครับแบบผมเอาไปใส่หมู่บ้านเอาไปลองเบิ่งผมมีเวลาชั่วโมงเดียวครับเอาไปอยากไปลองเบิ่ง บ่ขันครับพี่น้อง อันนี้คือนกไม้ครับพี่น้อง ขนาดเป็นขนบ้านคืองามครับพี่น้องเบิ่งขนแตกงามงามงามครับ แตกออกห้างไหม มันแหวก แหวกออกสิแล้วครับพี่น้อง ถือว่าโอเคครับ สำหรับผมนะครับสำหรับนกเป็นนกต่อนกนกลักษณะนี้เป็นนกต่อที่ดีครับ ขอบคุณครับ เอาคักเอาแน่ ผมก็แต่ผมไปวางเบิ่ง ชั่วโมงหนึ่งบ่ขันจักคำเนี่ยครับนกตัวนั้น
ไม่ออกไปนะครับผม ด้านทางนิดนึงนะครับผมว่าเขาน่าจะทำแหวนนะ
ลายบ่ค่อยงามหรอกครับพี่น้อง แต่มันมีคารม คู่ดีครับนกตัวนี้ คู่ดีหน้าตาเอ้ยหุ่นมันดีครับ แต่พวกใส่ไอ้ ไอ้พวกลายก็บ่ปานใด พอเบิ่งได้แต่หุ่นมันดีครับนกตัวนี้ ให้ชมเบิ่งหน่อยก็แล้วแต่แค่แค่ครับพี่น้องจักจังได๋ว่านก นกต่อยังไม่แค่คักแท้สำหรับ โพูนโพูนโอ้ย แนวเพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงอยู่ใต้ ไอ้อันนั้นนะครับ เพิ่นบ่ไว้ใกล้คน เพิ่นเอาไปไว้ อยู่กับคอกงัว นกเล้าหลายเนาะ นกพี่สมศักดิ์ล่ะครับที่แบ่งเพิ่นมานี่ เบิ่งลวดลายหน่อยพี่น้องมันเป็นได เข้าตาบ่ สอน้อยหน่อย สอบ่ ค่อยชัดเจนครับพี่น้อง แต่สร้อยคอก็พอได้อยู่ มื้อเช้านี้ เหียกคำคู่คำครับพี่น้อง เหียกเราคู่เหียกเราก็คู่ อ้าวนกตัวนี้มันเป็นนกคารมตัวท่านเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องบ่มีอั่นคลิป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันก็ ลงไปซื่อ พอได้คุยได้ถามกันเนาะครับเนาะ เพราะบ่ได้ทิ้งช่วงโดนหลาย ช่วงนี้บ่บ่ บ่ค่อยพ้อนกดีๆครับพี่น้อง เดี๋ยวตัวนี้มาก็ผิดหวังครับ ต้องรอเลี้ยงไปเรื่อยครับ ว่าสิเป็นใดคลิปนี้ขอขอบคุณแล้วครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกชมรมนะครับทุกท่านอาจารย์ที่เป็นกำลังใจ ให้ผมมาโดยตลอดนะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม